กุ้งเข้าเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ เยอะมากครับ ที่ดักหักเลยครับ <laughs> ฝนตกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ตกแล้วนะครับ อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยครับ ดูสภาพของที่ตกปลาผมครับ ไม่แน่ใจว่าน้ำท่วมหรือยังครับนี่ ปลาออกหมดได้ยังครับ เยอะมากครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการดักกุ้งดักปลาซิวอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดักแบบทุ่นลอยนะครับ เพราะว่าปริมาณในสระน้ำเยอะมากครับ ฝนตกเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าวิธีดักของผมอีกวิธีหนึ่งสำหรับพื้นที่ที่ว่าฝนตก และก็น้ำเยอะดักกุ้งดักปลาซิวยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะใช้เหยื่อสูตรหอมแล้วก็เหยื่อสูตรหมักนะครับ ผสมรวมกันนะครับเดี๋ยวมาคอยชมผลงานกันนะครับติดตามครับผม ผมก็ใช้น้ำในสระนี่แหละครับ ผสม วิธีแกะก็ง่ายๆครับ เหยื่อมันจะเป็นผงนะครับ แบบนี้ครับ แกะก็ใส่ได้เลยครับ หลายๆท่านอาจจะยังผสมไม่เป็นครับเนี่ย แกะแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็น้ำจากสระนี่แหละครับ ใส่น้ำลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ครับ นะครับ ก็จะสามารถปั้นเป็นก้อนได้ เดี๋ยวมาคอยชมผลงานกันนะครับ ผมมาตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับ นะครับ ก็ปั้นก้อนประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคอยชมผลงานกันนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ สนใจสามารถสั่งกันได้นะครับ ถ้าเข้าเยอะนะครับ <laughs> ผมจะปลูกทุ่นไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ห่างจากที่ดักประมาณคืบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขวดน้ำนะครับ ขวดพลาสติกมัดที่จุกด้านหน้าตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะดักให้ฝั่งนี้ติดพื้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ให้ลอยไว้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ ต้องใช้วิธีนี้ในการดักนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าเข้าดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อแล้วก็ที่ดักแล้วก็วิธีการดัก ลองเอาไปใช้กันดูได้ครับเดี๋ยวคอยชมผลงานนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้สักประมาณไหนนะครับติดตามครับผมเดี๋ยวเหยื่อที่เหลือนี่ผมจะใช้ตกปลานะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพตกปลาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูผลงานกันนะครับติดตามครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานอันแรกกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับติดตามครับผม ฝนใกล้ตกแล้วครับ ดูนะครับ นี่นะครับวิธีดักของผมนะครับ อันนี้ นะครับนี่ กุ้งเข้าเต็มเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับติดตามครับผมเมื่อกี้ผมนั่งตกเบ็ดอยู่ครับอีกคันหนึ่งหักครับแล้วก็อีกคันหนึ่งเอาปลาขึ้นมาจะถึงตลิ่งแต่ก็ยังหลุดครับเสียดายมาก แต่ก็ได้อยู่หลายตัวอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปชมผลงานกันนะครับติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับฝนใกล้ตกแล้วครับ ติดตามนะครับ วิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเนี่ยขวดน้ำแบบนี้ครับผูกด้านบนไว้ ช่วงฤดูฝนตกน้ำเยอะๆนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพด้วยนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพด้วยนะครับติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับฝนตกแล้วครับ <laughs> ผมรีบให้แล้วนะครับ กุ้งเข้าเต็มเลยครับ โอ้หญ้านี้คมมากครับ หญ้าเสียมไทร กุ้งเข้าเต็มเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับอันนี้ดักทุ่นจมนะครับ อันนี้น้ำไม่ลึกมากครับ ดูกุ้งที่เข้านะครับ <laughs> เยอะมากครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับฝนตกแล้วครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวถ้าผม ดูไม่เสร็จก็คือเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันนะครับโอเคครับผมติดตามครับผมผมรีบให้แล้วนะครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับฝนตกแล้วครับ อันนี้ตกจริงแล้วครับรอบนี้ มาแบบ โอ้ที่ดักหักเลยครับที่ดักหักเลยครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันครับผม ฝนตกแล้วครับ ติดตามนะครับ ตกแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอสักพักนะครับโอเคครับผมติดตามนะครับฝนตกแรงมากครับเดี๋ยวเรามานั่งลุ้นกันสักพักนะครับ ว่าฝนจะแรงตอนไหนนะผมก็นั่งทานน้ำลำไยครับ น้ำลำไย คลิปผมนี่ไม่มีอะไรมากครับ ผมต้องการมาลองให้ดูแล้วก็มาสาธิตให้ดูถึงวิธีการดักวิธีการใช้เหยื่อครับ คือผมอยากให้ทุกๆท่านสามารถเอาไปประกอบเป็นอาชีพ หาเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็เอาลองเอาไปทดลองทำกันดูนะครับ ว่าวิธีที่ผมทำเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยใช้ได้ผลไหมเหมือนพื้นที่ที่ผมมาลองให้ดูเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ช่วงนี้ฝนตกครับน้ำเยอะครับ ผมบอกให้เลยในแต่ละพื้นที่ดักกุ้งไม่ค่อยเข้าหรอกครับ จริงไหมครับ จริงไหมครับ แล้วก็นี่ขนาดฝนตกเห็นไหมครับเนี่ยผมยังมาลองให้ดูเลยนะครับ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อุดหนุนอาหารกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ที่ดักก็มีจำหน่ายนะครับ สามารถสั่งกันได้ ผมเต็มที่ทุกคลิปครับไม่ต้องกลัวฝนตกฟ้าร้อง แดดออกผมก็มาดักให้ดูครับ ติดตามนะครับ ทานน้ำลำไยไหมครับ ตกขนาดนี้นี่ ว่ายน้ำกลับดีกว่าไหมครับว่ายน้ำกลับดีกว่าไหมครับ <laughs> ไม่มีทีท่าว่าจะแรงเลยครับ ดูครับมืดทั้งท้องฟ้าเลยครับ แต่เขาจะบอกไว้เสมอนะครับ ว่าฟ้าหลังฝนจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอครับ มีสิ่งสวยงามที่ว่า เราอาจจะได้พบเจอพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันนะครับ ถ้าวันนี้ดูไม่ทันก็ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับ ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับหนวดเบ็ดยังไม่ได้เก็บเลยครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เบ็ดตกปลากับร่มก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับ รีบมาดูที่ดักกุ้งให้ก่อน <laughs> โอเคครับผม ติดตามนะครับ ฟ้าร้องมากครับ <laughs> มาถ่ายคลิปนี้ฟ้าร้องนี่น่ากลัวนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ นะครับ เหลืออีกไม่กี่อันครับ แต่ว่าฝั่งโน้นเห็นไหมครับเนาะ ผมตกปลาไว้ ร่มกระจายหมดแล้วครับ ติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูผ่าฝนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ได้ปลาตลาด1ตัวแล้วก็กุ้งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับฟ้าลั่นครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ บางอันผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงมากก็เมื่อกี้ผมต้องรีบดูครับใกล้ค่ำนะครับ เดี๋ยวไปติดตามนะครับ อันนี้กุ้งข้าวเต็มเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานรวมกันนะครับ ว่าผลงานรวมได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม เยอะไหมครับ ดูสภาพของที่ตกปลาผมครับ <laughs> เละตุ้มเป๊ะครับ ดูครับ ฝนตกแรงมากเลยนะครับ ผมบอกให้เลยว่าพัดร่มจะแบบ กระเจิงครับ แล้วก็ที่ดักครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าน้ำท่วมหรือยังครับนี่ ปลาออกหมดได้ยังครับ อ๋อยังไม่หมดครับ2 4 6ยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้คือปลาที่ผมได้นะครับ ดูครับ ไซส์สวยๆนะครับ อันนี้คือปลาที่ผมได้ครับยังออกไม่หมดนะครับฝนตกน้ำเต็มเลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวกุ้งค่อยไปชมกันที่บ้านนะครับ ว่าผลงานได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผมเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพตกปลาได้ด้วยนะครับ เยี่ยมครับ อันนี้คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้นะครับ อันนี้คือกุ้งที่ผมได้นะครับ ทั้งหมดดูครับ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่า ฝนตกนะครับ น้ำเยอะนะครับ เนี่ยดักกุ้งครับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้คือปลาที่ผมได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพตกปลาได้ด้วยนะครับ ดูครับ เยอะไหมครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมมาก็ติดค้ำแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ตอนนี้ผมมาจำหน่ายในเพจผมนะครับ หากินถิ่นบ้านเรานะครับ Sky Fishing 1-4 ห่อค่าส่ง 45 บาท 5 ห่อขึ้นไปส่งฟรีครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้อยู่นะครับ แล้วก็อีก 2 ช่องทางสามารถสั่งซื้อผ่าน Shopee ก็ได้ครับ ผ่าน Lazada ก็ได้ครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ห่อละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ สั่งจากกระบี่เท่านั้นนะครับ ผมบอกให้เลยว่าราคานี้คุ้มที่สุดแล้วครับ1ห่อดักได้ 8-10 หลังนะครับ ดักได้ประมาณ 3 รอบนะครับ และก็ที่ดักกุ้งก็มีจำหน่ายนะครับ ผมจำหน่ายหลังละ 100 บาทนะครับ ผมจะเอามาแก้ไขช่องทางเข้าไว้ก่อนนะครับ1-8 หลังผมคิดค่าส่ง 50 บาทนะครับ9-15 หลังผมคิดค่าส่ง 100 แต่ผมจะแถมอาหารให้ 1 ห่อนะครับ สนใจสามารถสั่งกันได้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าราคานี้คุ้มที่สุดแล้วครับ ผมจะเอามาแต่งช่องทางเข้าไว้ก่อนอย่างสวยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไป ผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมบอกให้เลยว่าผมทุ่มเทมากนะครับฝนก็ตกเห็นไหมครับ แต่ผมอยากให้ทุกๆท่านได้เห็นว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพดักกุ้งได้จริง แล้วก็ตกปลาได้จริงครับ เห็นไหมครับผลงานที่ได้ ผมบอกให้เลยว่า เยอะมากครับติดตามนะครับ ติดตามครับผม